พี่น้อง มื้อนี้มาหลังเวทีสาวน้อย นึกที่แรกนึกว่าอุปทานหมู่ ตอนนี้เวลา เพิ่งหกโมงกว่าทุ่มหนึ่ง คนเต็มเวที คนเต็มลานหน้าเวทีแล้ว งงมาก หมอลำท่านแต่งหน้าอยู่ หมอลำแต่งหน้ามาท่านแล้ว ก็เลยเฮ็ดจังไหนก็เลยว่า เอาหมอลำกับท่านได้เล่นแต่ว่าคนเต็มลานแล้ว ก็เลยเข้ามาหลังเวที เขามาหาผู้ใดมาเบิงไอ้ดีเป็นการไอ้โจ ไอ้โจน้องอยากถามไอ้โจว่า
ครับ
เห็นพรสวรรค์เอียงของน้องอุ๋งอิง เพราะว่า การเลือกนางเอกคนงามๆการเลือกหมอลำเนี่ย เขาจะเลือกคนงามๆคนแบบว่าคือสีมาเลย perfect อุ๋งอิงคือน้องยังเป็นเด็กด้วย หลาย ๆ อย่างเป็นอย่างคือต้องเลือกอุ๋งอิง
แต่ตอนนี้น้องไม่ใช่นางเอกนี่
ไม่แต่ทำไมทำไมถึงว่าทำไมปั้นน้องจนน้องดังขนาดนี้แหมความหมาย
น้อง ผมสิพูดอยู่ตลอดว่ามันมีสิ่งที่มองไม่เห็นเหตุให้ผมต้องทำไมต้องผลักดันคนนี้
เออนั่นแหละความหมายเป็นอย่าง
สิ่งที่มองไม่เห็น
นั่นแหละความหมายกันเลยอ่ะคือน้องน้องยังเป็นเด็กน้อยเลย
ภายในสิบกว่าวันสามารถที่สร้างชื่อเสียงได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็หลายคนงงเลยจังหยกลูกยีก็เคยสัมผัสยกลูกยีนี่คือผู้จัดการไพไพพงศธรเขาก็พูดถึงว่าคือมหัศจรรย์เล่ากับว่าอาจารย์โชคนี่สิโชคโชคศิลลักษณ์คนที่แต่งหลายๆเพลงเพลงดังให้หลายๆเพลงก็เกิดว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหมือนกันผมก็มองว่าสิ่งที่มองบ่เห็นแต่ว่ามันก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่การกระทำของเขาคือเขาภายในสิบกว่าวันภายในสิบกว่าวันที่รับอุ๋งอิงเข้ามาเนี่ยแล้วก็อายแทบไปรับไปนอนในการทางคิดคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์และแล้วก็มาถึงวันนี้ได้ก็
อ่าฮะ ครับ แล้วเมื่อนี้เพิ่งทุ่มหนึ่งคนเต็มลานเลยจังไหนบ่นี้เป็น
ต้องพิต้องพิสูจน์ด้วยด้วยสายตาเจ้าของครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนี่แหละครับคือบางครั้งที่เขาคิดว่าอยากให้อยากจูงมือมาเมืองนะครับอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเจ้าของบางครั้งอาจจะเหมือนเราว่าอวยกันเอง
แมนแมนแมน
ปั่นกันเอง
แต่พ่ออีหลีพ่อบ่แต่เมื่อนั้นเมื่อนั้นไปเบิ่งอยู่บางพี่
ครับ
พ่ออุงอิงลงคนกระยางออกเป็นล็อตเป็นล็อต
ก็เหมือนวันนั้น
งงข่อยงง
ก็สถิติที่ว่าทุบสถิติหมอชิดสองอ่ะ
อ่ะฮะ
ปกติ สามพัน กว่าคือเขาว่าได้แล้ว
อ่ะฮะ
แน่นแล้วแต่ว่าสาวน้อยวันนั้น ห้าพัน นิดๆที่ลงคลิปยืนยันจากผู้จัดว่า ห้าพัน กว่าทุบสถิติของสนามหมอชิด
ครับ
แล้วตอนนี้ยังไม่มีใครถึงขนาดนั้นแล้วก็นะครับคนคนที่เขามาเมืองทำไมได้ถึงห้าพันฉันไอ้ว่าไปไอ้กับบ่แมนบ่แมนความจริง
อ่ะฮะ
มันมันมันไม่ใช่มันจะได้ได้ไงสามพันนี่คะแนนแล้วหมอชิดสอง
แมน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 สนามมันหน่อย
แต่ว่ามันเกิดจากอย่างอย่างคือได้มันมี เอฟ ซี ของอุ๋งอิงที่มาจากต่างจังหวัด
โดยเฉพาะเลย
แมนครับพ่ออุ๋งอิงลงพระเจ้าก็ออกไปหลังจากนั้น
วัยรุ่นกับเขามา
เออหลังจากนั้นสี่ห้าทุ่มก็เป็นเวลาของ
วัยรุ่นก็เข้ามา
แมนแมนแมน
พี่น้องสาวประเภทสองเกย์กันเทยพี่น้องเขากับแต่บึ้มบึ้มมากมัน
แต่ว่ามื้อนี้ได้ได้ขยายสังกะสีแน่นอน
เนี่ย ตอนนี้นะครับภาพไทยแต่แต่ห้าโมงกว่าหกร้อยกว่าใบ
ปาด
บัตรหกร้อยกว่าใบห้าโมงกว่า
อา
ห้าโมงครึ่งไปห้าหกโมงหกร้อยนะครับแล้วตอนนี้พันกว่าพันกว่านี่ของของตอนหกโมงกว่าเนี่ย
โอ้ ครับ
กำนันแกะนะครับกำนันนักกำนันนักแม่ครับกำนันแกะถักไล่มาแล้วตอนนี้
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ
คือน้องคือไปเมืองแล้วครับนาน
เต็ม เต็มแล้ว
บ่เหลือแล้วครับทุ่มกว่าตอนนี้ทุ่มนิดๆครับทุ่มสิบกว่านาทีเอง
ทุ่มสิบกว่านาที
ครับ
ครับ
คือหมอลำบ่ทันแต่งหน้าจะคนหันไปเบิง
มันแน่แต่หกโมงแล้วครับ
งง
นี่ครับอยากอยากให้มาเมือง
งงอีหลี บ่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนตั้งแต่เราไปเบิ่งหมอลำมาเอา
นึกว่าการเทื่อแรกนึกว่าอุปทานหมู่
อ่า
พอมาเห็นอีหลีเออของของเพิ่นของเพิ่นอีหลีเว้ยของของเพิ่นแน่อีหลี
มันบ่แม่นหุ่นยนต์นี่หนุ่มโจบ่สามารถไปซื้อหุ่นยนต์
ครับ
เออ
มาไต่นั่งนั่งไว้นั่งไว้ให้คนถ่ายรูปเด้
แล้ว
ครับ
แล้วคนเข้ามาช่วงนี้คือ ทุกคนถือโทรศัพท์เบิดทุกคน หาถ่ายรูปตอน blocking เบิดทุกคน คือเลิศแท้
เอากับเมืองที่ล่ะ
เออคือเลิศแท้เลิศแฮงเด้อพี่น้อง
ก็ยังว่าคือสาวน้อยอาจบ่ได้เป็นหมอลำที่โชว์เลิศบ่อลังการบ่หมอลำอลังการที่สุดแต่ว่าคือมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่ากระแสใน
ครับ
YouTube Social แล้วก็ความฮักของแฟนๆที่มอบให้ในตอนนี้
อ่า แต่ว่าไฟสาวหน่อยงามแฮงเบิ่งมาจากทางลมไฟทางไฟของสาวหน่อยงามแฮงคือ
แม่นบ่ ปีหน้าจัดเต็มกว่านี้ทุกระบบ
เต็มกว่านี้อีกติ
อยากได้แดนเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบคน
ป๊าดโธ่
ปีหน้าเป็นปีที่ผมตั้งใจเฮ็ดวงโดยที่แบบว่าหลังจากโควิดไง
ครับ
แล้วปีนี้ผมก็บอกแล้วคือเรารู้อยู่ว่าอะไรคือเราควรปรับอะไร
เออฮะ
แต่ว่าคือประคองให้มันจบฤดูกาล
ครับ
ปีหน้าเอาเลิศกว่านี้แน่นอน
เลิศกว่านี้แน่นอนอยากให้น้องบีทมาวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดโดยปกติที่ผ่านมาเคยติดตามน้องบีทแต่ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียด
ฝากไว้เด้อ เอฟ ซี สาวน้อย
อา
เพิ่นบ่ได้สร้างเด้อเพิ่นบ่ได้สร้างข่อยเด้อ
บ่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้เครียดแม่นเล่าสิพักอีเลิศเลิศนั่นเลิศนี่ยังกับบ่ได้มีเกี่ยวบ่ได้เครียดบ่ได้หยังทั้งสิ้น
เออฮะ โอเคเนาะไอ้โจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีเพราะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหน้าเวทีต่อ
ได้ครับ
เนาะโอเคครับสวัสดี
เอามันแบบบ้านๆแค่นี้ไหม
แต่ว่าข่อยไปซิมเมืองแล้วผมว่าข้าว
อย่าง
ข้าว
อันไหนข้าว
อยู่หันละ
ข้าวมาช่วยอันตี
ข้าวมัดสุอยางเลยเพราะว่าสิเป็นแกงผักหวานกับข้าวแกงหน่อไม้กับข้าวแกงหน่อไม้สุ่มกับข้าว
เจ้าก็เลยกินบ่ได้จีมัน
ขณะนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้อง
ข้าวเดียวเหมือน ไปฮอดของท่านได้กินจักคำเลย
ทุ่มหนึ่งอีหลีเด้อนี่ หมอลำบ่ทันได้เปิดวงเลยโอ้โ
ก็มันแสบแน่นอนมันก็เบิดตัว
เสีย
ฮ
มือมันไปส่งอีกเด้อ
เมื่อรุ่นเฮไปอีกเด้อหลวงพี่จะรอนะโยม
อุ้ยหลงพี่ อ่ะด้านหลังเวทีนะทีมงานนะครับทีมงานอ้าวป้าป๋าป้าป๋าเปิดตู้ได้เลยนะครับลูกๆทุกคนเดินไปรับน้ำนะครับเครื่องดื่มฟรีทีมงานแม่พิมพูนะครับใน เอฟซีของน้องอุ้งอิงบ้านหักน้องอุ้งอิง
เลยนะครับร้อยสี่สิบบาทครับ
อัน
นะ
หน้าแม่สุภาพบอก
จ้า
เออได้ได้เอาไปเอาเลยมาได้ห้าเอาไว้ก่อนน้ำเนี้ย
เออ ของเจ้าได้สัญญา
ของข่อยอย่าง
ต้องขยาย
มื่อนี้เจ้าบ่มีรายการติ
โอ้ยพอได้เวลามันหน่อยแต่ก็เสียบลูกชิ้นกับเบิดเวลาเราเนี่ย
เอ เอาอาจารย์ส่งเข้ารายการเราหน่อยครับส่งเข้ารายการเราหน่อยมา
ต้องขยายสังกะสีแล้วล่ะครับมื้อนี้อีหลีครับ
เราจะอยู่กับท่านสามสิบนาทีเด้อ
นี่ยังไม่เปิดวงเลยนะครับ อันนี้เพิ่งทุ่มหนึ่งนะ
กับทีมงานแมวล่าพอเพลิ
อันนี้เพิ่งทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้อง
น
กินเขาไปแล้วนักดนตรี
บ่แม่นว่ากระแสบ่แม่นสะกดจิตเด้อครับพี่น้องครับ
มื่อนี้เพิ่นบ่กินเพิ่นอยู่น้ำพี่น้องฮอตตีสองตีสามหมดละ
คนหลายอีหลีของแท้เอาพี่น้องเบิ่งเอา
บรรดาผัวผัวคอย
เต็มสังกะสีแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้ยเนาะ
บ่ได้แม่นอันนี้เด้อพี่น้องเด้ออยากให้มาเบิ่งอีหลีอุ้งอิ๋งก็น่ารักครับ
ยกเว้นยกเว้นจานใจผู้เดียว
อ้าวตอนนี้
คนเต็มแล้ว
เริ่มไลฟ์ในกลุ่มเปิดแล้วนะครับสามสิบนาทีเออหลังจากนั้นห้องก็สิปิดกลุ่มเปิดเราไปเปิดอยู่กลุ่มปิดครับ
ออกออกมองไหนไปเปิดมอง
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
วันที่